ลัคนาราศีกรกฎดวงดีมีลาภผลมีโอกาสความสำเร็จบางคนจะได้เดินทางไกลนะคะสวัสดีค่ะกรกฎดูแล้วคุณน่าจะ เหนื่อยยาวๆแล้วก็ส่วนมากจะเป็นอาการทางใจเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนี่ยน่าจะหนักสุดแล้วเข้าสู่เดือนมกราคมมันก็ยังมีอาการยังมีเหตุอยู่จนถึงประมาณวันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบมกราคมเป็นต้นไป ดาวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงและทีเนี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตามคุณจะมีความสุขมากขึ้นมีโชคลาภมีความสำเร็จหรือทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลังจากยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปมันจะเป็นจังหวะที่คุณจะก้าวหน้าพัฒนาและมีความสุขอย่างแน่นอนเอามาฟังกันค่ะคืออย่างนี้ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณเนี่ยไปอยู่ภพมรณะในจังหวะช่วงธันวาจนถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวา เจ็ดหก เนี่ยอยู่ภพเนี้ยภพมรณะของคุณซึ่งในทุกลัคนา สิบสอง ราศีเนี่ยนะคะเรื่องความรักเรื่องการเงินเป็นสิ่งที่จะต้องระวังมากที่สุดในช่วงนี้ในช่วงธันวาแล้วก็ช่วงก่อนวันที่ยี่สิบแปดมกรานะคะของคุณเนี่ยชัดเจนเลยเรื่องของความรักอาจจะมีการจบการเปลี่ยนแปลงการเลิกลาหรือการห่างเหินมีปัญหาการเจรจาไม่ลงล็อกลงตัวนะคะเดี๋ยวเอาเรื่องงานก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่างานบางคนอาจจะต้องทำงานร่วมลงทุนร่วมหุ้นทำงานมีผลประโยชน์ร่วมกันต้นต้นเดือนเนี่ยนะคะข้อตกลงข้อสัญญาบางอย่างอาจจะไม่ถูกปฏิบัติตามข้อตกลงข้อสัญญาเพราะฉะนั้นจะทำอะไรควรมีเอกสารที่ชัดเจนและแน่นอน ช่วงนี้นะคะจะปล่อยเงินกู้จะให้คนหยิบยืมโดยมีสัญญาใดๆคุณต้องคิดนะอาจจะได้คืนยาก นะคะปล่อยเครดิตนะคะปล่อยเครดิตต่างๆก็อาจจะได้คืนยากเป็นจังหวะหนึ่งหรือแม้กระทั่งช่วงนี้อยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะเจรจาอะไรจะเหนื่อย อาจจะมีอุปสรรคสักนิดหนึ่งกว่าจะลงล็อกลงตัวเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวนะคะคุณฟังต้องฟังให้จบอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ นะคะเพราะว่า ต้นเดือนดาวอาทิตย์ดาวการเงินของคุณและดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวภพวินาศเป็นภพสาชะการติดต่อเอ่อ เรื่องราวในอดีตอะไรก็ได้นะคะดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นป่าอีกมาอยู่ในเรือนอริอีกก็บอกได้เลยว่าทุกการเจรจาทุกการสื่อสารจะยากจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งมักจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดต้องรอบคอบทำอะไรแล้วให้ชัดเจนเข้าไว้มันจะดีกับตัวคุณนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานการเจรจาธุรกิจจะเกิดผลดีและมีความสำเร็จคุณดูนะหลังจากยี่สิบดาวที่ดาวพุธมาจับคู่กันนะคะพวกเอกสารสัญญาข้อตกลงนะคะอยู่ในภพปัตตานีการเจรจาเริ่มมีโอกาสแห่งความสำเร็จด้วยในเรื่องของผลประโยชน์ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะเอาล่ะยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปลัคนาราศีกรกฎคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จเพราะเขามาอยู่ภพสุภะ และยาวๆคุณจะเริ่มมีความสุข นะคะไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเผชิญอะไรก็ตามทุกเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ พลิกหน้าประวัติศาสตร์เลยคุณจะเปลี่ยนแปลง สมมติคุณเน้นหนักในเรื่องของการทำงานการเจรจาคุณจะเริ่มมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ การเข้าไปสู่ความสำเร็จของคุณด้วยวิธีใดก็ตามนะคะคุณจะมีโอกาสบางคนจะได้เดินทางไกลบางบางคนจะมีโอกาสในความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจการงานหรือบางคนอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมโซเชียลออนไลน์นะคะหรือจะไปต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลคุณได้ไปและมีความสำเร็จและดาวศุกร์อยู่อีกยาวๆยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นลัคนาราศีกรกฎถ้าว้าวุ่นใจไม่มั่นใจแม่หมอบอกได้เลยว่าทุกการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะทุกข์ค่ะนะคะเพราะหกเจ็ดอยู่ด้วยกันทุกข์เจ็บปวดเศร้า ว้าวุ่นใจสุขสุขดิบดิบไม่ว่าจะเรื่องเงินงานความรักนะคะเดี๋ยวมันจะผ่านและทีเนี้ยคุณจะเป็นคนใหม่บอกไว้ก่อนนะเออนะคะในเรื่องของบางความรักความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ลงล็อกลงตัวก็อาจจะเลิกลาแล้วจบ นะคะหรือบางคนอาจจะมีการไก่เกลี่ยการเจรจากันเกิดขึ้นหลังจากยี่สิบเป็นต้นไปและหลังจากนั้นความรักของคุณค่อนข้างจะแฮปปี้บางคนอาจจะต้องไปเดินทางร่วมกับคนรักของคุณด้วยซ้ำไปนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินอารมณ์เดียวกันเลยค่ะแปลว่าต้นต้นเดือนของกรกฎน่าจะปัญหาจุกจิกเยอะการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ต้นเดือนค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะและก็บางทีนะ มันถ้ามีการลงทุนร่วมอะไรกับใครอาจจะไม่ได้ตามสัญญาตามข้อตกลงก็ต้องระวังนิดนึงแต่พอกลางเดือนเป็นต้นไปโอ้โหดวงด้านต่างๆด้านการเงินการงานมีความก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นต้นเดือน ทำอะไรให้วางแผนทำอะไรให้มีสติอยู่เสมออย่าเพิ่งผลีผามรีบร้อนจนเกินไป รีบลงทุนรีบเชื่อใจรีบไว้ใจ มีปัญหานะคะเอกสารสัญญา ต่างๆการเจรจาต่างๆรีบร้อนมีปัญหาได้นะคะ เออแต่กลางเดือนนี่คนละเรื่องเลยนะคะกรกฎดวงดีอยู่แหละเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆท่านนะคะมีความกังวลใจในเรื่องของพฤหัสจะย้ายนู่นนี่นั่นนะคะเอาไม่เป็นไรถ้าเกิดคุณไปคุณอยากเข้าใจคุณไปฟังคลิปเต็มเพราะทำไปแล้วนะคะบางคนอาจจะมีโชคจากเรื่องของแดนไกลก็ได้เออนะ ทีนี้กรกฎนะคะด้านอื่นๆแม่หมอไม่เป็นห่วงหรอกค่ะเป็นห่วงแค่ว่าช่วงต้นเดือนรายจ่ายคุณค่อนข้างเยอะ ความรักความสัมพันธ์การร่วมหุ้นลงทุนการเจรจาต้องระมัดระวังนะคะพอกลางเดือนความสำเร็จเริ่มมาแล้วยาวๆนะหน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้าโอกาสดีเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตามีความสำเร็จใครจะไปเรียนต่อไปเดินทางไปท่องเที่ยวเตรียมตัวนะคะแต่เงินสดมีอัตราการใช้จ่ายสูงนั่นเองอ้ออีกเรื่องนึงนะคะดาวอังคารจะเดินถอยหลังดาวอังคารสำหรับกรกฎคือดาวการงานนะคะ ดาวการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะอยู่ภพวินาศน่าจะมีมีอะไรเพิ่มเติมนะคะและอยู่อยู่ยันประมาณมกราคมมีนาบางคนกรกฎจะมีงานมีธุรกิจตัวใหม่เพิ่มแน่นอนนะคะเออโซเชียลออนไลน์ได้ธุรกิจแดนไกลได้หรือทำงานประจำอยู่และมีทำงานอะไรอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้รับรู้นะคะเอาละกรกฎดวงกำลังดีดีแน่นอนนะคะรับมือกับช่วงต้นต้นเดือนแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความหลงอย่าใช้อะไรที่มันขาดสติมันจะไม่ส่งผลดี โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะลองคิดไต่ตองให้ดีก่อนการตัดสินใจมิฉะนั้นบางอย่างคุณจะสูญเสียและไม่มีวันได้กลับมานะคะอ่ะไปเลือกไพ่กันไปดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะโฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามเลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะคำทำนายสำหรับลัคนาราศีกรกฎนะคะที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะหกไม้เท้าหกไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จมันอยู่ในมือมันเป็นอะไรที่จะต้องมีการร่วมแรงร่วมใจนะคะแล้วก็ค่อยๆไปจะต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมแปลว่าชีวิตของคุณนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป้าหมายอะไรจริงๆมันมีความสุขได้มันมีความสำเร็จได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องค่อยเป็นค่อยๆไปนะคะในขณะเดียวกันมันก็จะต้องอิงกลุ่มอิงสังคมหรือ connection ต่างๆนะคะเพราะมีผู้คนเนี่ยเห็นปะนะคะอ่ะเป็นเวลาที่ดีค่ะช่วงเวลาที่จะไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนะคะก็ตรงดวงอยู่นะค่อยเป็นค่อยๆไปแต่เพราะว่าอยู่บนหลังม้าบางทีมันก็ไม่ค่อยสงบเนาะหลังม้าค่ะมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนั่งบนหลังม้ามันไม่ค่อยสบายอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยมันมีช่อมะกอกอยู่ในมือนะคะความสำเร็จเรามาดูงานกันค่ะอือหือโอเคนะอือหือธุรกิจกิจการการงานอุ้ยเปิดมาแค่นี้งานดีมากโอ้โหข่าวดีมาข่าวดีมากนะคะบางคนโอ้โหตายแล้วอือหือมีโปรเจกต์มีมีไอเดียมีความคิดมีโอกาสอะไรมากมายหลากหลายนะเดือนนี้มีข่าวดีในเรื่องของการงานมีความมั่นคงนะคะช่วงนี้โซเชียลออนไลน์ก็ดีนะเนี่ยค่ะไพ่เจ็ดเจ็ดถ้วยเนี่ยสร้างภาพดีนะคะพวกงานอะไรที่มันต้องสร้างภาพลักษณ์นะคะสร้างภาพดีธุรกิจกิจการการงานมีการเริ่มต้นมีการเริ่มต้นที่ดีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเริ่มมีความลงตัวดีนะดีนะคะมั่นคงเลยอะแต่มันเป็นสภาวะอารมณ์นะดูสบายใจขึ้นมาหน่อยอ่ะเรามา เอ่อถามเรื่องเงินงานดีแล้วเงินเธอค่ะ ขอให้เงินดีทุกอย่างจบไม่ต้องคุยเยอะ นะคะอันนี้ตรงดวงนะการเงินคุณน่ะ มันมีค่าใช้จ่ายหรือเนี่ยนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องรับผิดชอบหรือถ้าจะได้เงินต้องเกิดจากการติดตามทวงถามช่วงนี้ลงทุนร่วมลงทุนอะไรกับใครเนี่ยสมมุติคุณทำงานประจำนะแนะนำว่าทำงานประจำไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิดลงทุนนะคะในเรื่องของการเงินในขณะเดียวกันการเงินคุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องแบกรับและเป็นผู้รับผิดชอบด้วยนะคะบางคนอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางการดูแลนะ แต่การเงินก็โอเคอะแต่พอห้าเหรียญแล้ว อืมรายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายเยอะบางทีก็เป็นเรื่องที่คุณพอใจที่จะจ่ายนั่นแหละแต่ก็รายจ่ายเยอะอ่าในเรื่องของความรักคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยยังมีกำแพงอยู่เลยนะคะโอ้คนโสดคือคนโสดค่ะ <laughs> คนโสดคือคนโสดค่ะคนเข้ามาก็ไม่ถูกใจนะคะบางคนก็ขอโสดดีกว่าช่วงนี้นะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องมีความรักอะคือมันมีกำแพงอะมันมีมันไม่มีอารมณ์อะอะคนมีคู่มีแฟนเป็นเช่นไร อืม คุณเป็นเป็นไบโพล่ากันหรือเปล่าช่วงนี้ มันเหมือน คนมีคู่มีแฟนเนี่ย ถ้ามีปัญหากันนะ อืมเหมือนไม่เคลียร์กันอะเออเหมือนไม่เคลียร์กันแต่ไม่ทะเลาะกันนะแต่ไม่เคลียร์กัน นะคะบางทีคิดกันเอาเองอีกคนก็ไป อีกคนก็คิดเนี่ยมันก็เลยไม่มีลงตัวนะคะมันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานหรือถ้าไม่มีปัญหาก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีชีวิตนะคะเออมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจที่คุณจะอยู่กันแบบไหนเพราะมันมี The World นะคะไม่ไม่เดือดร้อนแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ปัญหาไม่มีใครง้อใครนะคะถ้ามีคนง้อก็โอเคไปถ้าไม่มีกรุณานะไกลเกลี่ยกันจะดีกว่านะคะอืม ไพ่กองนี้จริงๆแล้วอะโฟกัสเรื่องงานงานกำลังมีการเริ่มต้นที่ดีมีข่าวดีนะคะกำลังแบบโอ้โหมีภาพโปรเจกต์มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกค่ะในช่วงของ หลายๆเดือนเนี่ยแปดหกอ่าหกเจ็ดแปดหกเขาจะจับคู่กันมันเป็นเลขที่ ส่วนมากมันจะมีข้อเสียนะคะหนึ่งละไม่โลภไม่หลงไม่เชื่อใจอะไรใครจนมากเกินไปค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนความสำเร็จมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะในการทำงานธุรกิจกิจการต่างๆเนี่ยแม่หมอว่าคุณกำลังไปได้สวยไปได้ดีแต่แต่แบบถ้าจะผีผามรีบร้อนลงทุนเกรงว่าในช่วงนี้ต้นต้นเดือนเนี่ย มันอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการลงทุนไม่แนะนำนะเน้นย้ำว่าไม่แนะนำไปแนะนำอีกทีก็ช่วงประมาณกลางๆยี่สิบไปแล้วอะนะคะค่อยดูกันอีกทีแล้วกันโชคดีค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีกรกฎที่เลือกไพ่กองที่สองไพ่ประจำตำแหน่งของคุณกันค่ะ กรกฎเนี่ยดีชีวิต ดูแล้วสองกองคล้ายๆกันแต่มันจะไม่อยากเขาเรียกอะไรโลดโผนจนทะยานจนมากเกินไปมันเป็นจังหวะที่ถ้าเราแบบทำงานประจำหรือทำอะไรอยู่ประจำทำไปก่อนนะคะพอสักช่วงกลางๆเดือนนะเอออยากจะทำอะไรอยากจะคิดอะไร ค่อยมาว่ากันเรื่องงานค่ะ อืม นะคะมีเกณฑ์เดินทางโอ้เรื่องงานไพ่กองนี้นะบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะงานเยอะโอ้โหเรื่องงานไพ่กองนี้ทำงานเยอะอะนะคะทำงานอย่างกระทาสเลย <laughs> นะคะบางคนมีปัญหา เอ่ออยากจะลาออกหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกำลังเลในเรื่องของการตัดสินใจหลักๆการทำงานค่ะไพ่กองนี้ระมัดระวังนะคะเพราะดาวพุธเองยังเป็นปะอยู่ในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ย เอ่อระมัดระวังความผิดพลาดเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาต่างๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้โอ้โหทำงานแบบคลั่งไปเลยงานเยอะนะคะทำหลายเรื่องหลายอย่างไปพร้อมๆกันงานงานด่วนงานไฟไหม้มาทางนั้นเลยนะคะแต่พอมีสี่ไม้เท้ามันก็ยังไปได้ได้อยู่หรือบางคนลังเลและอยากจะอยู่หรืออยากจะไปนะคะหรือจะต้องเดินทางในเรื่องของการทำงานก็จะเกิดขึ้นได้ เอ่อ การเงินค่ะอืม งานไม่เป็นไรหรอกขอให้เงินมานะ โอ้โห เธออันนี้ตรงดวง อันนี้ตรงดวงนะ คิดจะทำอะไรช่วงเนี้ยไม่รู้นะกรกฎน่ะ ปกติแม่หมอจะเข้าใจบริบทของคนเราว่ามันจะต้องมีการทำงานการลงทุนแต่แม่หมอขอแนะนำสำหรับกรกฎช่วงของต้นต้นเดือน นะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรจนมากเกินไปมีมีอะไรอ่ะบางทีปรึกษาหาความรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ในลักษณะ ค่ารักษาค่าเจ็บป่วยอาจจะต้องมีรายจ่ายพวกนี้เห็นมาการเงินภาระอันใหญ่ยิ่งหาเงินได้ดีค่ะเดี๋ยวจักรพรรดิพวกนี้นะคะหาเงินไม่ได้ขาดหรอกแต่ว่าบางทีมันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะมันมันมีเรื่องกินเรื่องเที่ยวที่จะต้องใช้นะคะบางทีเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่แย่หรอกแต่ว่า มันต้องมีเรื่องต้องใช้จ่ายต้องช็อปต้องจ่ายเนี่ยอารมณ์มันเป็นเงี้ยต้องดูแลเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปในเรื่องของ ความรักคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยอยากมีแฟนนะก็คิดคิดอยู่นะแต่ก็ ยังคิดอยู่อะนะคะ <laughs> ยังคิดอยู่ยังคิดเยอะยังเลือกเยอะอยู่ยังคิดอยู่นะคะยังไม่รู้ไม่เอาไม่เอายังไงยังไงก็ยังไม่รู้อ่ะอ่าแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่ก็คิดอยู่ว่าอยากมีแฟนนะคะช่วยขยับ จากการมีเนี่ยช่วย action นิดนึงหาสังคมเล่นแอปโซเชียลหรืออะไรก็ได้นะคะเพราะว่าเนื้อคู่ยังไม่มาแต่ตัวคุณนะยังห่วงความโสดอยู่เลยก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่ก็อยากมีนะคะคนโสดนะบางคนก็รู้สึกได้นะมันเป็นความรู้สึกแต่มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแค่มอง อ่ะคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเป็นเช่นไรนะคะ อืม เธอฉันว่า กรกฎน่ะ คนที่มีถ้ามีปัญหากันนะคุณเคลียร์กันเถอะนะ เพราะต่างคนต่างไม่มีใครเคลียร์ก็เคลียร์กันเถอะถ้าเคลียร์แล้ว happy มีความสุขนะคะอาจจะเป็นช่วงนู้นแหละดาวมันเปลี่ยนอะนะถ้าใครมีปัญหานะอาจจะมีการแบบจบเจอเลิกลาเคลียร์กันนะเดี๋ยวดีกันเองแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ไม่ได้มีปัญหาเลยเลยบอกได้เลยว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีภาระหน้าที่สมมติคุณอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยบางคนก็อยู่มุมนึงอีกคนก็อยู่มุมนึง action กันไปคนละทางนะคะแต่มันมีสี่ไม้เท้ามันมีความรักความผูกพันอะไรกันบางอย่างอยู่อาจจะไม่หวือหวาด้านความรักแต่ความผูกพันมีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเติมความหวานสักนิดนึงเดี๋ยวพอหลังจากช่วงกลางๆเดือนน่ะมันอาจจะกลับมาสดใสซาบซ่าได้นะคะในเรื่องของไพ่กองนี้จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะไพ่กองนี้มีหน้าที่อะไรก็ทำแบบนั้น ทำมาแบบใดก็เป็นแบบนั้นนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีเรื่องงานแบบเร่งงานเร่งงานด่วนมานะคะในขณะที่เรื่องของการเงินเองในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆเนี่ยกรกฎเขาชินแล้วล่ะนะคะเขาจ่ายทุกเดือนเขาดูแลทุกเดือนเขาหาทุกเดือนก็เป็นอาการที่แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่มันรุนแรงแต่มันเหมือนการปรับบางอย่างนะคะเพราะว่า เดี๋ยวดาวศุกร์มันตำแหน่งดีจริงๆนะคะในภพสุภะด้วยน่าจะ เป็นอะไรที่ดีเป็นมหาอุดด้วยนะคะการเดินทางความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่กรกฎลองหาจุดที่มันดีกับตัวเองแล้วลองปรับลองเปลี่ยนหรือลองเดินทางดูน่าจะมีอะไรดีๆนะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะลัคนาราศีกรกฎ ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณกันค่ะเด็กดื้อนะคะเด็กดื้อนะคะช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าคิดเป็นเด็กนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู งานค่ะเบื่ออ๋อเบื่องาน งานเยอะงานยากๆงานเหนื่อยๆนะคะแล้วก็ โอ้ย บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสคุณดีนะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะงานยากยกให้คุณนะอันนี้ไพ่มันเปิดขึ้นมา นะคะเอาเรื่องงานแล้วกัน นะคะบางทีงานยากๆงานเหนื่อยๆเอามาให้คุณหรืองานที่มันแบบหน้าที่ความรับผิดชอบบางคนมีโอกาสความก้าวหน้าในเรื่องของการงานแต่บางอย่างมันไม่อยากทำอ่ะนะคะงานดีนะเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจกิจการทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะกำลังไปได้ดีแต่ว่าไม่มีอะไรง่ายๆนะสเตนเนี่ย สิงโตนะจ๊ะทุกอย่างต้องเรื่องใหญ่เสมอ นะคะไพ่บอกมีอะไรก็ทำไปตั้งอกตั้งใจแล้วก็ไม่มีเรื่องเล็กต้องทำเรื่องใหญ่นะคะทำแบบหนักหน่วงทำแบบเอาจริงเอาจังเลยเรื่องงานดีนะคะบางคนเรื่องงานอ่ะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนบางอย่างด้วยนะเอาผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวดูก่อนนะ หกเจ็ดแปดหกจับคู่กันเนี่ยทุกสิบสองลัคนาราศีดีก็ดีไปได้เงินก้อนใหญ่นะคะใครจะทำอะไรเสี่ยงๆแต่ว่าถ้าพลาดขึ้นมาสนุกนะโดยเฉพาะกรกฎต้นต้นเดือนดูให้ดีก่อนการตัดสินใจอย่าโลภนะหรือบางทีเข้ามาในลักษณะเชิงชู้สาวนะคะมาร่วมกันลงทุนเตรียมตัวสนุกได้เลยนะคะเดือดร้อนได้เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การเงิน อืม โห เงินเนี่ย อ่า อุปกรณ์การเดินทางอาจจะเสียหายได้ เดี๋ยวก็รถลา ซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้นได้นะ การเงินปุบปับนะคะ เอ่อ เรื่องของการเงินเนี่ยคล้ายๆกัน อืม มันมีเงินแหละนะคะ แต่มันมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับจุบฉับปฏิเสธไม่ได้ ค่าใช้จ่ายการเดินทาง การซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือเกี่ยวกับครอบครัวต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือว่าไพ่กำลังบอกว่าเฮ้ยวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อย น่าจะมีแบบเคสแบบปัจจุบันทันด่วนที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะคะ แต่คุณมันเป็นสายลุยอยู่แล้วเรื่องงานเนี่ยคุณเงินเนี่ยคุณหาแบบหนักหน่วงพอสมควรเลยอะนะ ต่อไปเรื่องของความรักคนโสด โสดเนี่ยเขาโสดกันจริงๆนะ เขาก็อยู่ในจุดยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ <laughs> มันก็ภาระมันเยอะนะคะ คนโสดเนี่ยอยากมีแฟนนะ คุณต้องออกจากนอกกรอบคุณนะ นี่พูดจริงๆ เนี่ยไพ่อยู่ในกรอบในกฎกติกา พอมีกรงล้อคือคุณต้องออกมาข้างนอกอะมาพัฒนาตัวเอง อยากมีแฟนกรุณานะ อย่าลังเลแบบเดินหน้าถอยหลังเป็นเด็กๆ อยากมีก็อยากมีลุยก็ลุย จะคุยแอป คุยอะไรก็เอาให้ชัดนะคะ ไม่งั้นแฟนไม่มีสักทีนะคะ ไปอยู่กับงานอยู่ได้ วันๆอยู่กับงาน เอ่อ คนมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว กรกฎต้องมีปัญหาความรักโดยส่วนใหญ่นะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าไพ่มันออกมาแล้วดวงมันใช่อ่ะนะ บางทีมันมีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะ แต่บอกไว้ก่อนนะ ช่วงธันวามกราเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อะไรที่มันเป็นความลับ คุณอาจจะได้รู้นะคะ และในขณะเดียวกันอะไรที่คุณทำเป็นความลับ คนอื่นก็จะรู้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเลิกลามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยดูสิ ต่างคนต่างจบ ต่างคนต่างไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกไม่ ไม่ รักกันดีนะคะ เปิดไพ่ใหม่ <laughs> รักกันดีเลย ไม่มีปัญหาอะไรเลย เมาอย่ามาใส่ความนะคะ เนี่ย ก็เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน โอ้ เรื่องการสื่อสารนะคะ บางทีการพูดจาการพูดคุยกันนะคะ เนี่ยบาง เนี่ยบางทีเราต้องระมัดระวังคำพูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณยังดีกันอยู่นะ เอ่อ ดาวพุธไม่ ไม่ค่อยสวยอะนะคะ ต้นต้นเดือนคุยอะไรกันก็อย่าจุกจิกจนเกินไป หรือ เอ่อ ใช้คำพูดอะไรก็ต้องระวังระวังนะคะ มันจะดีกว่า นั่นจะเติมความรักให้คุณดีกว่า ดูแล้วจืดชืดอยู่เหมือนกันนะกรกฎนะ ช่วงนี้นะ ทำไมล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดวงมันเป็นอย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะทำได้คือการหมั่นเติมความรักให้กันมันจะดีกว่า ดีกว่าใช้อารมณ์พ่อแง่แม่งอนนะ โดยรวมโดยสรุปโหงานงานเด่นนะคะ บางคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่บางอย่างก็ไม่ได้อยากทำ มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนศึกษาให้ดีก่อนการตัดสินใจ โชคดีค่ะ